ฝนตก น้ำรั่วติ ข้อยสิปลูกใบแมงลัก ผักอีตู่ เพาะอยู่บ้านแล้วมันบ่ขึ้น อยู่ในบ้านก็หนาว บัดทีนี้อากาศมันเริ่มดีแล้ว ข้อยก็เลยสิลองเบิ่งอีกสักตั้งหนึ่ง ปีที่แล้วข้อยเพาะมันขึ้นอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวๆๆ ข้อยสิบ่โรย ข้อยสิเฮ็ดเป็นแถวๆ เอาไว้ เฮ็ดเป็นแถวๆ ห่างๆ กัน เพราะว่ายามข้อยเอาไปแยกปลูกแล้วมันสิยาก อยากเกิดก็เกิดโลดเด้อ <laughs> ไคกว่าบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยพี่น้อง บ่ลองบ่รู้ หาลางเทื่อก็ขึ้น หาลางเทื่อก็บ่ขึ้น อากาศอยู่นี่เนี่ยบ่ได้เด้ ถ้ามันอุณหภูมิบ่เป็นใจเนี่ยบ่ยอมขึ้นเลยเด้ ตาย ชื้นตาย บ่แม่นสดชื่นเด้ มันซุ่มโพด ซุ่มโพดก็บ่ได้ ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักพี่น้อง หมู่เจ้ามักบ่ ข้อยมักมักเด้ แต่ว่าหั้น สิซื้อกินนี่แต่ละบาทนี่ โอ้ย กำหนึ่งกำละ 3 ยูโร ใบผักอีตู่ 3 ยูโรเด้อพี่น้อง 100 กว่าบาท กำหนึ่ง 3 ยูโรนี่ เฮ็ดงานนี่ ว่าแม่นครึ่งชั่วโมงพู้นล่ะ เฮ็ดงานครึ่งชั่วโมง ประมาณ 20 นาที เฮ็ดดิ้นล้มดิ้นตายเพื่อสิไปซื้อผักชีกิน ผัก บ่แม่นผักชีพี้ ผักอีตู่ ผักชีก็แพงคือกันล่ะ กำน้อยๆ ความอ้วนของกำนี่ท่อ 2 นิ้วนี่ล่ะพี่น้อง ผักชีเด้ ความอ้วนของกำน่ะ ของหม่องขากำเขาเจ้าน่ะ ส่ำ 2 นิ้ว กำหนึ่งนี่ยูโรหนึ่ง ห่าลางเทื่อแพงกว่านั้น ห่าลางเทื่อขายยูโรกว่าๆ นี่ล่ะ เป็นหยังข้อยจั่งอยากปลูกผักกิน อย่างน้อยก็ยังได้ลดค่าใช้จ่ายมาได้จักหน่อยหนึ่ง จ่าย 300 ยูโร ค่าสวนนี่นะ ข้อยจ่ายค่าเช่าสวน 300 ยูโร ถ้าแม่นข้อยปลูกผักนี่ ข้อยคำนวณเลย หนานน้อยๆ นี่ หนานน้อยๆ แต่ละหนานนี่ ถ้าแม่นข้อยปลูกดีๆ นี่ ข้อยเอาผักไปขายนี่ ข้อยคำนวณเลย ถ้าแม่นเอาไปขายนี่ ข้อยคุ้ม ข้อยได้กำไร ถึงข้อยบ่ขายเด้อ ข้อยกินเองอะ ข้อยก็ได้กำไร เพราะว่าข้อยปลูกผักชีส่ำ สมมุติว่าส่ำกระบะนี่เนาะ เนี่ย ส่ำหม่องกระบะนี่ล่ะ ข้อยเบิ่งว่าข้อยสิได้จักกำเนาะ ข้อยก็คำนวณเบิ่งว่าหม่องนี้ได้กำหนึ่ง สองกำ สามกำ สี่กำ ห้ากำ หกกำ เจ็ดกำ แปดกำ โอ้ ส่ำนี้ได้ 10 ยูโรแล้วแหม แล้วหมู่เจ้าคำนวณเบิ่ง ไอ้เนื้อที่ที่เหลืออยู่ในสวนข้อย มันสิได้หลายเติบอยู่ล่ะ บาดนี้ถ้าแม่นข้อยปลูกผักงามนั่นน่ะ หมู่เจ้าอยู่ใกล้ๆ ข้อยน่ะ เดี๋ยวข้อยสิโพสต์ขายเด้อ <laughs> ถ้าแม่นหมู่เจ้าอยากกินผักปลอดสารพิษเด้ ข้อยสิโพสต์ขายให้หมู่เจ้านำ ถ้าแม่นเบี้ยผักนั่นน่ะ <coughs> ถ้ามันเหลือน่ะ ข้อยมีในอันนี้แหม อันในผักปัง เขาเจ้าให้ผักปังข้อยมาแต่อยู่วัด ข้อยก็เลยสิเอาในผักปังน่ะมาปลูก ปลูกต่อยอด ปลูกในสวนนี่ล่ะ อันนี้ก็หมากพริก หมากพริกอวบ ข้อยบ่ฮู้ว่ามันเอิ้นว่าหยัง มันเป็นหมากพริกอวบแม่นไหมพี่น้อง กรอบๆ หวานๆ เปลือกมันหวาน แต่ว่าหั้นตัวมันน่ะเผ็ด ยามตำหมากหุ่งหมากหุ่งนี่เผ็ดดีดี เห็นบ่พี่น้อง มันอวบ อวบดีคือหยัง ข้อยเพาะเอาไว้อยู่ในอันกระโปรงอะนะ ถ้ามันใหญ่ข้อยสิมาแบ่งหมู่เจ้ากินอยู่ดอก ตอนนี้มันบ่ทันได้ใหญ่พี่น้อง โอ้ย บัดทีนี้เฮ็ดจั่งใดต่อ เอาผักอีตู่อีกเนาะ เพราะว่าข้อยเป็นคนมักกินผักอีตู่ มีผักเกษตรนำเด้ มื้อคืนข้อยแช่ในการผักเกษตร ข้อยบ่รู้ว่ามันสิเกิดบ่ดอกอยู่ทางพี้น่ะ แต่ข้อยแช่ไว้ กะว่า เออ มันสิขึ้นอยู่พี้ เอ้า แช่ ในเมื่อแช่แล้วก็ปลูกเขาหน่อย ผักกระถิน ผักเกษตรบ้านเฮาหั่นแหม ข้อยวางไว้ซื่อๆ เด้ เพราะว่าปกติยามมันหล่นนำพื้น มันก็สิเกิดของมันเองอยู่ดอกมั้ง อาจสิถมๆ มันจักหน่อย โอ้ เอาจมลงไปจักหน่อย มาเบิ่งเด้อว่าข้อยสิได้ผักเกษตรบ่ปี ผักเกษตรน้อยบ้านเฮาหั่นแหม ข้อยกลับไทยหว่างปี 2022 กลับไปธุระ แล้วข้อยก็เลยไปห้าวเอาผักเกษตรข้างรั้วมา ผักเกษตรเฒ่า อันอ่อนข้อยก็กิน อันเฒ่าข้อยก็เอามาปลูกอยู่ฝรั่งเศสพี้ล่ะ สิขึ้นบ่บุ อย่างน้อยก็ได้ลอง โอ๊ะ เห็นนม ขอโทษเด้อพี่น้อง ข้อยบ่ตั้งใจ คอเสื้อมันเลิก เกิดให้ข้อยแหน่เด้อค่ะ ผักเกษตร ถ้าแม่นมันใหญ่นี่ โอ้ย เป็นแปลงเลยเด้ เป็นหนานเลยเด้ ถ้าใหญ่เด้ ขายผักเกษตรเนาะ ขายยอด ขายทั้งยอดทั้งต้น ถั่วลันเตานี่ ปลูกบ่ล่ะ ปลูกโลด อะ ถั่วลันเตาสิปลูกจั่งใด ปลูกก็ปลูก บ่แม่นเอาไปหยอดในนั้นแล้วก็ปลูกบ่ ปลูกหยังอยู่นี่ ไปหยอดตรงๆ เลยก็ได้เด้ล่ะ หยอดใกล้ๆ ข้าวโพดนั่นแหม แม่นบ่ เจ้าว่า เดี๋ยวให้เขาขึ้นก่อนจั่งว่ากัน สิขึ้นบ่บุ ถั่วลันเตา 10 ปีแล้วแหม ข้อยซื้อมาน่ะ ตั้งแต่ข้อยซื้อบ้านพู้นน่ะ ข้อยผ่อนมาว่า ข้อยผ่อนบ้านได้ 9 ปีแล้ว <laughs> ถั่วลันเตาข้อยก็ซื้อมาตั้งแต่มื้อพู้นละ <laughs> 9 ปีแล้วเนี่ย <laughs> ถ้าขึ้นเด้พี่น้อง ถ้าได้เป็นแนวใหม่ไปบุ <laughs> เกิดให้แม่แหน่เด้อลูก ดินเนี่ยข้อยไปเอาด้านหลังเด้เนี่ย ดินปลูกแหมพี่น้อง ดินเขาเจ้าเอาไป เอาหญ้าเอาหยังไปถิ่มอยู่ด้านหลัง แล้วทีนี้มันสูง ข้อยเลยไปทลายดินลงมา มื้อนี้ข้อยเลยจัดการขอขี้ดินหม่องนั้นแล้วเอามาปลูก มาเพาะอันนี้ ห่าเขามีปุ๋ยอยู่ในดินหลาย ถ้าปุ๋ยหลายเขาก็สิงามของเขาเองตามธรรมชาติ เดี๋ยวข้อยสิเอาปุ๋ยละลายช้ามาโรยจักหน่อยหนึ่ง พอให้เขาได้มีอาหารในดิน ปุ๋ยละลายช้าข้อยเด้ ปุ๋ยนี่เขาเขียนไว้ว่า ใส่ปีละเทื่อ พอให้ได้อยู่ได้กินเด้อลูก ข้อยย้านมันโพดปุ๋ย ข้อยเคยใส่ <laughs> ข้อยสิเว้าให้เจ้าฟัง ข้อยเคยใส่ปุ๋ยดอกไม้อะ ข้อยใส่ ข้อยบ่ฮู้ว่ามันกินหลายบ่หลายเนาะ ปลูกผักบ่เป็น ใส่เข้าไป ผัก ไอ้ดอกไม้ข้อยเนาะ อยู่ระเบียง ตายเกลี้ยง เพราะว่ามันอันนี้โพด มันแรง มันใส่ตรงๆ บ่ได้ เขาว่านะ ตายอีหลี ตายแบบแห้งตายเลย อันนี้ข้อยใส่ปุ๋ยเขาสัตว์เด้พี่น้อง เขาของสัตว์แหม เขาแหม ที่เขียนคำว่าคอนแหม Corne Corne ก็คือเขา Fruits, légumes, fleurs, produits utilisables en agriculture biologique สำหรับคนที่ biologique สำหรับคนที่ปลูก bio นะ ผัก bio คือจั่งหมู่ข้อยบ่ต้องใส่สารเคมีเด้อพี่น้อง อินทรีย์ล้วนๆ เอ้า แม่นบ่ล่ะ อันนี้เขาเอิ้นอินทรีย์บ่ <laughs> โอ้ย ข้อยละงึดหลาย ขอโทษเด้อ โอ้ย เขาสัตว์จากไอ้นี่ล่ะ ของฝรั่งนี่ล่ะ Nourrir votre plante pendant 3 mois คือการให้อาหารพืชภายในระยะเวลา 3 เดือน เอาใส่เข้าไป ทั้ง bio ทั้งปุ๋ยอันนี้เด้อพี่น้อง ปุ๋ยเม็ดนี่แหม สองอย่างควบคู่กันไป สิใหญ่ให้ข้อยบ่เด้อ อ่ะ ปิดไว้ บัดทีนี้ อันแพ็คที่สาม ปลูกหยังล่ะ กะเพรา กะเพรามึงพี่น้อง ข้อยก็มักกะเพรา กะเพรานี่ ข้อยไปเอามาแต่อยู่กรุงเทพฯ พุ้นเด้นี่ จักว่ามันสิใช้ได้บ่เด้อ ลองมึงก่อน กะเพราไทย หว่านลงไป ปิดเอาไว้ ปุ๋ยบัดทีนี้ ข้อยใส่บ่หลายเด้อ ข้อยใส่บางๆ พอได้อาหาร ยามเขาใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย ปิดดีๆ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิเหี่ย ใส่อีกกัน เพาะอย่างอื่นนำ เจ้าได้ยินเขาเจ้าร้องเพลงบ่